ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวราศีกุมภ์ลัคนาและราศีกุมภ์นะคะราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมภ์นะคะชาวราศีกุมภ์ในเดือนมิถุนายน 2567 นะดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงนะอาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะได้ นะเพราะไม่ได้ดูดวงส่วนตัวใครอยากดูดวงส่วนตัว @ID Line 4399NA นะเวลาตอนนี้นะตอนนี้ยังเป็นโปรโมชั่น199 บาทนะเวลาไม่เกิน 40 นาทีนะซึ่งถูกมากนะในบรรดาหมอดูเนาะ ถูกเพราะอะไรเราบางคนมีปัญหาเรื่องเงินนะมีปัญหาเรื่องเงินเราก็ไม่อยากจะเก็บแพงเนาะ ถ้าใคร มีความประสงค์ที่ จะจ่ายเยอะกว่านั้นนะคุณแล้วแต่คุณจะโอนนะแต่ต่ำสุดก็199 บาทเวลาไม่เกิน 40 นาทีนะคะเพราะมันจะเลยไปคิวอื่นนะคะเพราะแม่หมอก็คิดให้ในราคามิตรภาพที่สุดแล้วเนาะบางคนแบบ อยากดูฟรีด้วยซ้ำไปนะอันนี้มันก็ไม่ได้นะแม่หมอก็ต้องกินต้องใช้ต้องแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญเนาะ อาจจะฟรีตลอดไม่ได้นะคะ <laughs> นะคะนะใครที่มาดูดวงส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า มันตรงกับคุณนะอยากจะกดปุ่ม Super Thanks Super Sticker ให้ก็ยินดีนะคะ ดวงของชาว ราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ในเดือนมิถุนายน 2567 นะจะเป็นยังไงนะคะ ใบแรกนะไพ่ตัวตนได้ไพ่สามไม้เท้าค่ะ นะคะ ตอนนี้นะในเรื่องของการงานชาวราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์นะบางท่านก็มีงานเสริมงานเพิ่มงานออนไลน์นะคอนเทนต์ออนไลน์ของคุณนะกำลังมีชื่อเสียงนะคะ ไพ่ใบนี้เห็นอนาคตใครที่ทำอาชีพเสริมขายของออนไลน์นะหรือว่าอะไรนะธุรกิจของคุณกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีเลยนะคะ ใบที่สองค่ะ6 ดาบนะคะบางท่านมีเกณฑ์อยากเดินทางไปต่างประเทศหรือบางท่านอยากเดินทางไปไหว้พระกลางน้ำไหว้พญานาคนะ ท่านที่จะเดินทางไปต่างประเทศทำพาสปอร์ตทำอะไรรอไว้ก่อนเนาะเดินเรื่องเอกสารรอไว้ก่อนเพราะ6ดาบเนี่ยมาเนี่ย ยังไม่ได้ไปง่ายนะแบบประมาณว่าเป็นการวางแผนที่จะไปเท่านั้นค่ะ นะใบที่3ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้าจะได้รับข่าวดีจากเด็กคนหนึ่งนะหรือคนอายุน้อยกว่าข่าวดีเรื่องการงานหรือคุณอาจจะได้รับข่าวกับบุตรหลานบริวารคุณเช่นสอบได้เกรดดีๆนะคะหรือทำกิจกรรมโรงเรียนแล้วได้ ได้ดีอ่ะแบบคุณครูชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ในตำแหน่งคนรักนะคะคนรักคู่ครองหรืออาจจะเป็นบุคคลในบ้านคุณมีการเดินทางนะคะ หรือเขาอาจกำลังเดินทางมาหาคุณนะถือเหรียญมาด้วยนะไพ่ใบนี้หมายถึง การที่จะได้คู่หรือคนรักที่เปย์นะเปย์คุณน่ะให้เงินคุณนะคะ นะ สำหรับคนที่โสดก็จะเจอคนลักษณะนี้นะอัศวินขี่ม้าดำแดงมานะจ๊ะนะคะหรือถ้าคุณชอบเรื่องการเสี่ยงโชคนะไปกับคู่ของคุณนะเดินทางไกลบ้านนิดนึงนะซื้อลอตเตอรี่ไกลบ้านค่ะ อดีตที่ผ่านมาได้ไพ่สามถ้วยมีเกณฑ์ได้พบปะเจอเพื่อนฝูงนะมีการสังสรรค์กันมาแล้วก่อนหน้านี้นะใช่หรือเปล่านะคะบางท่านได้พบเพื่อนนะอย่าดื่มเยอะนะจ๊ะ นะมันจะเสียต่อสุขภาพ นะ อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะงานที่คุณหวังไว้คุณจะได้งานแล้วก็ คุณจะทำมันได้เต็มที่เลยทุ่มเทมากคุณกำลังทุ่มเทกับงานที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมนะหรืองานประจำก็ตามนะ ความคิดภายในใจ อยู่คนเดียวแล้วชอบเหงาใช่ไหมชอบเหงาชอบเศร้าชอบคิดเรื่องเก่านะคิดเรื่องเก่าเศร้าเรื่องเดิมหน้างอคอหักเป็นปลาทูแม่กอง นะคะ <laughs> ใช่เปล่านะ ตำแหน่งบ้านจ้าจะบอกว่าโอ้โหอันนี้เอาไปใกล้ๆตาท่านผู้ชมหน่อยนะจ๊ะตำแหน่งบ้านได้ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะระวังเงินหล่นใส่หลังคาบ้านนะจ๊ะลาภลอยค่ะลาภลอยมาลาภแอนน้ำตกนะจ๊ะ ลาภอย่างเดียวล้วนๆไม่มีน้ำตกจ้านะเลขที่บ้านเด่นนะ ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคเลขที่บ้านคุณนะเลขที่บ้านคุณเลยค่ะ เสี่ยงโชคได้ค่ะ สิ่งที่มุ่งหวังของคุณนะการเดินทางท่องเที่ยวผจญภัย หรือบางคนคิดอาจจะอยากออกจากงานเก่ามาทำกิจการส่วนตัวค่ะ เพราะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณเนี่ยค่ะ ในตำแหน่งอนาคตนะคะ คุณอาจจะพบผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของกิจการเท่าที่เห็นมาเนี่ย2 คนแล้วนะ เจ้าของกิจการนะคะหรือเป็นหัวหน้างานก็ได้เขาอาจจะสนใจในตัวคุณนะ และพร้อมที่จะเปย์คุณไพ่ขยายคู่ครองคนรัก ใบนี้ดูดิไพ่ราชาโชคอ่ะคุณจะพบคนคนหนึ่งที่รวยมากเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยคุณมีคนเข้ามาพัวพันนะ3 คนแล้วนะคะชาว ราศีกุมลัคนากุมนะ ราศีกุมลัคนากุมเนื้อจะหอมอะไรขนาดนี้นะจ๊ะแล้วก็พรั่งพร้อมไปด้วยเงินทองด้วยจ้ะ นะดึกแล้วพูดผิดลิ้นพันกันนะ นะ ชาวราศีกุมนะเดือนนี้คุณระวังให้ดีนะว่าระวังเงินหล่นทับนะ ทั้งในตำแหน่งบ้านโชคลาภลอยก็มาและคนเปก็มาคนเปไม่ได้มีคนเดียวด้วยนะชาวมังกรนะคะจัดระเบียบนิดนึงนะคะ รถไฟอย่าให้ชนกันนะจ๊ะ นะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะสำหรับคู่ครองเลือกคนที่ดีที่สุดค่ะ นะคะใบสุดท้ายไพ่ขยายการเงินการเงินก็ยังดีอีก3เหรียญนะจ๊ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ต่างชาตินะเปิดประตูเมืองต้อนรับนะชาวต่างชาตินะเห็นไหม จะมีคนเดินทางมาหาคุณหรือคุณจะได้ไปหาเขาแต่เขาโอนเงินมาให้คุณนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหม3เหรียญผ่านประตูเมืองพาสปอร์ตทำหรือยังถ้ายังไม่ทำเตรียมทำด่วนนะจ๊ะ โอเคโอ้ชาวกุมอะดวงดีมากทุกคนแทบไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ ไพ่เสียอยู่ใบเดียวอยู่ในตำแหน่งความคิดของคุณนะแค่นั้นเองนะสิ่งแวดล้อมที่คุณเจอดูดีมากนะชาวกุมขา นะคะเนี่ยค่ะคุณได้ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะชาวกุม เนี่ยค่ะ ไพ่การงานการงานก็เด่นนะคะรักก็เลิศนะคะโอ้โหมันพรั่งพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์พูนสุขอะไรขนาดนี้นะคะเนี่ยค่ะ และที่สำคัญนะ คุณมีทั้งลาภลอยและคนเปย์นะอย่างที่บอกนะชาว กุมนะคะเตรียมที่เก็บเงินด่วนระวังเงินหล่นทับนะระวังเงินท่วมบ้านค่ะระวังเงินท่วมบ้านนะจ๊ะเดี๋ยวนี้เขาน้ำท่วมบ้านกันแต่ชาวกุมเนี่ยเงินจะท่วมบ้านจ้านะคะ ยินดีกับชาวกุมเลยอะนะ ชาวกุมนะคะเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคได้นะคะเดือนนี้เสี่ยงโชคได้เลยทั้งเดือนเลยนะคะ เลขที่บ้านเด่นนะคะเลขที่บ้านเด่น0550นะคะบอกเลขหน้าไพ่เลย5 3 7 3นะคะ105นะ5 6 6 5 3 5 5 6 3 6 6 3ค่ะ และมี0ด้วยนะทุกคน0 0 0ค่ะ โอเคขอบคุณชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะใครที่มีโชคนะอย่าลืมกลับมารีวิวคลิปนี้นะและใครที่ชอบคลิปหรือคำทำนายของพี่นานานะอยากจะให้ Super Thanks Super Sticker นะกดได้ตามที่คุณอยากศรัทธาเลยเนาะลองกดตรงปุ่มขอบคุณจะมีบอกราคาไว้ให้นะคะถูกใจน้อยนะก็ไม่เป็นไรเล็กน้อยก็ได้นะถูกใจมากก็กดมากนะรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมเลยแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะสวัสดีค่ะ